ยังดีอยู่ มันหั่นเมื่อยอะ
เมื่อยแล้วเนี่ยเจ็บนิ้วไม่ใช่กดไอ้นี่มันเจ็บ
อย่างนี้ต้องเอาไปล้างแล้วใช่ไหม
ไอ้จับมันไม่นี่หรอก มีดนะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้นี่ไอ้ที่จับเนี่ย
ใช่
มันลื่น
เอาแดงๆมันหน่อยวะ ซัดแดงๆหน่อยนี่เห็นไหมจิ้มแจ่ว
มาแข่งกันพี่
ปั๊บ
อืม
อื
อือหือ
ม
เข้าปากไปแล้วหนึ่ง
ไหนชิ้นมันๆนะขอเลย
นี่ก็เหลือแค่นี้ครับ
มีชิ้นหนึ่งเชื่อกัน
นี่ไงอีกชิ้นนึง
เอาเหรอครับ
เลยนิดนึง
ว่ากินกันไปเยอะมากแล้ว นานด้วยไม่หมดตอนนี้
กี่โลวะเนื้อหมูกับเนื้อวัว4 หรือ 5 โลไหม
ห้า
อืม
หมูน่าจะสามป่ะเนื้อสอง
มี 3กับ2อ่ะ5โล
หรือว่าเนื้อสามหมูสองไม่แน่ใจ
แดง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 นี้ มันจะนุ่ม จิ้มแจ่วหน่อย
เหลือมาราธอนอีกสองคน
แข่งกินมาราธอน
ผมไม่เกี่ยวผมหั่นอย่างเดียวยังไม่ได้กินเลย อันนี้เขามีฉายาอยู่เขาจะแก้ฉายาไม่เอาฉายาเก่าฉายาเก่าเขานมนำพุง
โอ้โห
เนี่ยเป็นฉายาเป็นพุงนำนม
แรงว่ะพี่ โหแรงว่ะ แรงว่ะ
เกาหลีสาวเกาหลี เฮ้ยอัดอยู่เหรอ
ครับ แต่ผมถืออยู่นี่พี่
ไปลบทิ้งเลยลบทิ้งเลย
อย่ารู้แล้วนิสัยพี่เป็นยังไง ทำลายหลักฐานไม่ได้ ใครไม่มาทริปนี้เสียใจด้วย
มันเด็ดตรงได้กินอย่างนี้นะ
นอนป่ากินสเต็กกันนะ
เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
กินแต่เนื้อ
กินเนื้อกับหมู